สวัสดีครับก็มาพบกันนะครับในการนำเสนอ ในเลขเสี่ยงทายนะครับ จุดประสงค์ของการนำเสนอก็เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ดังนั้นในการเข้ามารับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการนำเสนอนี้นะครับก็จะเป็นการ เสี่ยงทายจากไพ่นะครับ ซึ่ง ไพ่สำรับนี้นะครับผมก็ได้รับความเมตตาจากครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือนะครับ ได้ลงเมตตาบารมีนะครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการนำมาเสี่ยงทายนะครับ เพื่อ หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ก็ยังไงแล้วก็ขึ้นอยู่กับ การพิจารณานะครับใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการ มารับชมนะครับ หากพอที่จะเป็นแนวทางที่ท่านคิดว่าสามารถที่จะนำไป เป็นตัวเลขในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะ นำโชคมาให้กับท่านนะครับ ซึ่งในงวดวันที่ 16 ธันวานี้นะครับ ผมก็ หวังว่า ในการเสี่ยงทายในครั้งนี้นะครับ จะนำโชคมาให้กับทุกท่านนะครับ ก็จะมีทั้งแนวทางของเลข 3 ตัวหน้านะครับ และเลข 3 ตัวท้าย นะครับ และเลข 2 ตัวและเลขรางวัลที่ 1 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับท่านก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ถ้าหากเลขที่นำเสนอนะครับที่ได้จากการเสี่ยงทายนะครับณตรงนี้ นะครับ ตรงกับแนวทางของท่านนะครับก็ ลองเอาไปพิจารณานะครับหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ ซึ่งเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบ 6 ตัวนะครับซึ่ง เราสามารถเลือกหาตัวเลขได้นะครับ ผ่านแอปกระเป๋าตังค์นะครับซึ่งหลายท่านคงจะมีแอปนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ จะสามารถเลือกซื้อสลากนะครับได้ตามตัวเลขที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นเลข 3 ตัวหน้า นะครับและ 3 ตัวท้ายหรือรางวัลที่ 1 โดยหาซื้อได้ทั้งเลขครบทั้ง 6 ตัวนะครับและเลข 2 ตัวล่างนะครับ ผมได้นำเสนอแนวทางนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่า ผลวันก็ไม่เข้านะครับในทุกจุดนะครับ แต่ก็หวังว่าแนวทางนี้ผมก็จะนำเสนอต่อไปตลอดนะครับ เพราะคิดว่าอย่างน้อยนะครับ ก็น่าจะมีโอกาสที่จะถูกนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะนำเสนอแนวทางของเลข3ตัวหน้าครั้งที่1และครั้งที่2นะครับจากไพ่นะครับ ก็จะเสี่ยงจากไพ่โดยเอา ไพ่ที่ได้นะครับมาบวกรวมแต้มกันนะครับ ชุดที่ได้ออกมานะครับก็จะเป็นชุดแนวทางของ เลข3ตัวหน้านะครับ คู่แรกได้5กับ9นะครับ ในคู่ที่2ได้7กับ1ในคู่ที่3ได้5กับ6เราก็จะได้เลข3ตัวหน้านะครับ5กับ9ก็คือ4 7กับ1ก็คือ8 5กับ6ก็คือ1นะครับ4 8 1นะครับ3ตัวหน้า นะครับ4 8 1ต่อไปเป็น3ตัวหน้า ครั้งที่2นะครับ คู่แรกนะครับเราจะได้8กับ4คู่ที่2จะได้2กับ4ในคู่ที่3เราจะได้4กับ1ดังนั้น3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับก็จะได้2 6 5นะครับ ต่อไปจะเป็นการเสี่ยงทายในเลขท้าย3ตัว ครั้งที่1นะครับ ในคู่แรกนะครับเราจะได้เลข1กับ6นะครับ ในคู่ที่2เราจะได้8กับ2ในคู่ที่3เราจะได้0กับ0นะครับ ดังนั้นเลข3ตัวหน้ากับ3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับก็จะได้7 0 0นะครับ7 0 0ต่อไปจะเป็นการเสี่ยงทายในเลข3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับ ในคู่แรกนะครับเราจะได้เลข7กับ6ในคู่ที่2เราจะได้8กับ2ในคู่ที่3เราจะได้5กับ7ดังนั้นในเลข3ตัวท้ายครั้งที่2ก็จะได้3 0 2นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเสี่ยงทายนะครับในเลขท้าย2ตัวล่าง นะครับ เพื่อนำเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ เลขท้าย2ตัวล่างนะครับ ในไพ่เสี่ยงทายคู่แรกนะครับจะได้0กับ3ในเลขเสี่ยงทายนะครับ2ตัวล่างในไพ่คู่ที่2จะได้8กับ0นะครับ ดังนั้น ในการเสี่ยงทายเลขท้าย2ตัวล่างในงวดนี้นะครับ ก็จะเป็นเลข3 8ครับ ต่อไปก็จะเป็นการเสี่ยงทายนะครับ เลข 6 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับ ก็เพื่อใช้เป็นแนวทางในการ รับโชคนะครับ ก็หวังว่าในการเสี่ยงทายครั้งนี้จะนำมาซึ่งโชคลาภ ให้ทุกท่านนะครับที่ตัดสินใจนำไปหาซื้อสลากไว้นะครับ สำหรับแนวทางของ การเสี่ยงทายนะครับของเลข 6 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับ ในคู่แรกนะครับ หลักแสนนะครับจะได้ 2 กับ 4 นะครับ หลักหมื่น จะได้ 0 กับ 1 นะครับ หลักพัน จะได้ 1 กับ 7 นะครับ หลักร้อย จะได้ 6 กับ 5 หลักสิบ จะได้ 7 กับ 5 นะครับ หลักหน่วยจะได้ 2 กับ 8 นะครับ ดังนั้น รางวัลที่ 1 นะครับ ตามการเสี่ยงทายของงวดวันที่ 16 ธันวา นะครับ ก็จะได้ 6 1 8 1 2 0 นะครับ 6 1 8 1 2 0 ผมก็หวังว่าในการเสี่ยงทายด้วยไพ่นะครับ ในแนวทางของ เลขรางวัลที่1นะครับก็หวังว่าในเลข6ตัวนี้ นะครับจะนำโชคลาภมาให้กับท่านในการที่ไปหาซื้อ สลากไว้ นะครับ ก็คิดว่าในแนวทางในการนำเสนอนี้นะครับ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับที่จะให้ท่าน นำเอาไปพิจารณาตัดสินใจประกอบกับแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โดยเลขหน้า3ตัวครั้งที่1นะครับเลข4 8 1เลขหน้า3ตัวครั้งที่2คือ2 6 5เลขท้าย3ตัวครั้งที่1คือ7 0 0เลขท้าย3ตัวครั้งที่2 3 0 2เลขท้าย2ตัว3 8เลข6ตัวรางวัลที่1นะครับ6 1 8 1 2 0นะครับ ซึ่งในแนวทางนี้นะครับก็ อาจจะตรงกับในแนวทางที่นำเสนอไป จากการคำนวณด้วยสูตรนะครับ ทั้งในแนวทางของ2ตัวล่าง และแนวทางของ บนนะครับ ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาตัดสินใจดูนะครับเพราะเลขนี้เป็นการที่ได้มาจากการเสี่ยงทาย ของไพ่นะครับ ซึ่งจะนำผลของการเสี่ยงทายจากไพ่นะครับในแต่ละคู่นะครับนำมาบวกกัน นะครับ ในแต่ละหลักนะครับก็จะได้ตามนี้นะครับ ก็หวังว่าในแนวทางนี้นะครับก็จะนำโชคมาให้ท่าน ได้เอาไปพิจารณานะครับ ก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับ ให้รับทรัพย์ ก่อนปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับ จากแนวทางการเสี่ยงทายด้วยไพ่ในครั้งนี้นะครับ ในการหาซื้อนะครับในแนวทางของเลขนะครับก็สามารถหาซื้อได้จากแอปกระเป๋าตังค์นะครับถ้าหากท่านมีแอปกระเป๋าตังค์อยู่แล้ว นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกหาซื้อเลขได้นะครับ โดยเราสามารถที่จะเลือก3ตัวหน้านะครับ และ 3 ตัวท้ายนะครับ เอามาประกบกันนะครับ เป็นชุด 1 ใบนะครับ อาจจะเอาเลขหมายเลขนี้นะครับ มาจับกับณตรงนี้เป็น 1 ใบ และมาจับกับณตรงนี้อีก 1 ใบ จะเป็น 2 ใบ เอาเลขตัวนี้มาจับกับตรงนี้ นะครับ ได้ 1 ใบ เอามาจับกับ ตรงนี้ได้อีก 1 ใบ นะครับ ท่านก็อาจจะถูกทั้ง เลขหน้า 3 ตัวและเลขท้าย 3 ตัว นะครับ สำหรับเลขชุด 2 ตัวนะครับ ก็ สามารถหาซื้อได้ ทั้ง ในแอปกระเป๋าตังค์ นะครับ และในแนวทางของหวย N3 นะครับ หวย N3 ก็สามารถที่จะหาเลือกซื้อได้ นะครับ สำหรับรางวัลที่1นะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาหาซื้อดูได้ทั้ง ผ่านแอปกระเป๋าตังค์หรือตามแผงขายนะครับ แต่ที่จะหาซื้อได้ครบเลขตามนี้ท่านหาซื้อได้ในแอปกระเป๋าตังค์นะครับ เพราะว่า เลขเราสามารถที่จะกด ได้เลือกได้ตามนี้ นะครับ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดู นะครับ ก็ขออวยพรให้โชคดีนะครับสำหรับในแนวทางการเสี่ยงทายในครั้งนี้นะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่นะครับ ในงวดต่อไปสำหรับแนวทางการเสี่ยงทาย ด้วยไพ่นะครับ ซึ่งคำนวณออกมาในผลบวกแต่ละคู่นะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ ก็รบกวนเวลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ